สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูนะคะรถนะคะ ISUZU 97 นะคะ ลูกค้ามีถาดอยู่แล้วนะคะ นำถาดนะคะ ตัวถาดนะคะมาให้เราติดตั้งให้โดยการที่มาซื้อขาจับพร้อมคานขวางนะคะให้เราติดตั้งให้นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ ติดได้นะ ไม่ใช่ว่าติดไม่ได้ขอบกระจกก็ติดได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยเห็นไหมคะ ชัดนะเห็นไหมคะ นี่นะคะ พอทุกอย่างมันตรงรุ่นนะคะ ยังไงมันก็ ติดออกมาสวยงามนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ลูกค้านะคะคันนี้นะคะเลือกคานขวางนะคะ ทรง RB01 สีบรอนซ์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูโดยรวมนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มีถาดอยู่แล้ว มี roof box อยู่แล้ว หรือมีตัว เต็นท์อยู่แล้วแต่ไม่มีชุดติดตั้งนะคะ ก็มาหาเราได้นะคะ เรามีบริการติดตั้งให้นะคะ เห็นไหมสวยเลย แล้วคานขวางทรง RB01 เนี่ยแข็งแรงมากนะคะ หนามากนะคะ ลูกค้าจะไปติดเต็นท์ต่อ หรือจะเอาไปทำอะไรต่างๆ นานาก็ได้เลยนะคะ สวยงามมากค่ะ สวยงามเนาะ เดี๋ยวพาไปดูโดยรวมอีกหนึ่งรอบ ย้ำนะคะ เป็นขาจับพร้อมคานขวาง ISUZU 97 แคปนะคะ สวยงามแข็งแรงตรงรุ่นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคา จังหวัดนครปฐมนะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ หรือจะสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเราจะมาอัปเดตให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ สวัสดีจ้า